หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะเราจะสนทนากับนายแพทย์ตะวันอินทิยนราวุธนะคะท่านเป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์และจากศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดลสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณศิวพรครับ
ค่ะมีหลายท่านบอกว่าข้อเข่าเนี่ยบางทีมันก็เสื่อมได้ก่อนแก่จริงหรือเปล่าคะ
ครับผมก็ข้อเข่าเสื่อมโดยที่ยังไม่แก่นี่ก็สามารถพบได้ครับ
อืม ค่ะทำไมอะคะ
พบได้ในในกรณีคนในคนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับ อย่างเช่นเรื่องของเอ่อความอ้วนนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะพบเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมโดยที่ยังไม่แก่ได้
ค่ะ
นะครับ
แล้ว
นอกจากความอ้วนก็จะมีอีก สามสี่ สาเหตุนะครับ อย่างเช่นเรื่องการใช้งานนะครับ
การใช้งานค่ะ
ใช้งานผิดท่ายกของหนัก
อืม
นะครับ
ค่ะ
การเกิดจากอุบัติเหตุนะครับ และทำให้เข่ามันมีการ
ค่ะ
เกิดการบาดเจ็บของเข่านะครับ หรือว่ากรณีที่มีโรคประจำตัว
อ๋อ
ร่วมด้วย อย่างเช่นเป็นโรครูมาตอยด์โรคเกาต์หรือว่าโรคโรคเลือดออกในข้อบางชนิดนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วที่เรียกว่าเสื่อมเนี่ยมันมีเหมือนกับสัญญาณเตือนไหมคะเราจะรู้ได้ไงว่าแบบนี้เข้าขั้นมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมส่วนใหญ่ก็เรื่องเสื่อมเนี่ยก็จะมีอาการเตือนอย่างเช่นเรื่องของมีเสียงกรอบแกรบในข้อเข่าร่วมกับมีอาการปวด
อืม ค่ะ
ครับมีอาการปวดตามเวลาใช้งานส่วนใหญ่ข้อเข่าเสื่อมก็คือ เวลาเราเดินหรือว่าเรานั่งนานๆแล้วเปลี่ยนท่ามันเริ่มมีอาการเจ็บขัด
ค่ะ
ข้อมาที่เป็นการเสื่อมเบื้องต้นครับ
ค่ะมันสามารถที่จะ ดูแลหรือว่าชะลอได้ไหมคะหรือถ้าเป็นแล้วรักษาให้มันหายดีได้ดังเดิมไหมคะ
ครับผมสำหรับในคนที่ยังไม่แก่นะครับแล้วก็มีอาการเตือนของข้อเข่าเสื่อมแล้วเนี่ย การรักษา ก็หาวิธีการป้องกันก่อนแล้วกันนะครับการป้องกันการชะลอไม่ให้เกิดข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยอันควรเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือลดปัจจัยเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์เรื่องอ้วนก็คือเราก็ควรจะต้องไป
ค่ะ ค่ะ ลด
ลดน้ำหนักใช่ครับควบคุมการกินออกกำลังกายนะครับการใช้งานเข่าผิดข้อผิดท่าที่ทำให้ที่ทำให้เข่าเสื่อมก็อย่างเช่นที่หมอบอกไปก็คือการ
อืม ค่ะ
นั่งยองๆนะครับนั่งผิดท่านานๆเนี่ยไม่ควรนะครับเวลาเรานั่งทำงานจึงนั่งนั่งเก้าอี้ที่สูงพอดีไม่ควรนั่งทำงานกับพื้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับการเดิน ขึ้นลงบันไดบ่อยๆขั้นตรงนี้ลุกขึ้นลุกลงบ่อยๆคนนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง
ค่ะ
นะครับการการใช้ห้องส้วมที่ผิดสุขลักษณะอย่างเช่นการนั่งนั่งยองๆควรจะต้องเดี๋ยวนี้เขาจะเห็นว่าเขาปรับหมดแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ก็ปรับอืม
โถส้วมที่เป็นชักโครกที่เราควรจะนั่งลงไปใช่ครับ
ชักโครก ค่ะ ค่ะแล้วเอ่อ บางท่านเขาก็บอกว่ามีอาหารการกินอะไรที่มันบำรุงกระดูกหรือข้อเข่าพวกนี้เป็นพิเศษไหมคะ
ครับผมในเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับก็ ในเรื่องของข้อเข่ายา แต่อาหารที่ที่บำรุงตัวข้อจริงๆเนี้ยสามารถพบได้อย่างเช่น เรื่องของตัวเปลือกกุ้งหรือกระดองปูอ่อนๆที่กินได้พวกนี้แต่ว่าในจะสังเกตว่าในอาหารเนี่ยมันมันมันได้น้อยมันจะไม่ไม่เหมือนแคลเซียมคือเรามักจะเข้าใจผิดว่ากินแคลเซียมแล้วบำรุงข้อจริงๆแล้วกินแคลเซียมเนี้ยจะดีต่อกระดูกนะครับกระดูกก็คือส่วนกระดูกทั่วๆร่างกายส่วนตัวข้อเนี้ยก็เรียกว่าจะเป็นของกระดูกอ่อน
อืม ค่ะ อ๋อ
ทีนี้อาหารที่บำรุงกระดูกอ่อนจริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างหายาก
ค่ะ
นะครับอย่างที่บอกว่าเปลือกกุ้งกระดองปูปูนิ่มอะไรพวกนี้จะมีบ้างครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็ถ้ากินนมก็จะเป็นเสริมกระดูกทั่วๆไปถ้าเป็นกระดูกอ่อนก็จะเป็นที่หมอกล่าวไปเนี่ยครับ
ค่ะปัจจุบันนี้ผู้ที่ มีอาการโรคข้อเข่าเสื่อมแนวโน้มเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ อาจจะมีอาการบวมบวมในขัดบวมในข้อเข่านะครับอย่างเช่นเวลาที่เรานั่งนานๆจะลงจากรถแล้วเข่าบวมเจ็บแล้วก็
ค่ะ
เดินได้ระยะใกล้ๆแล้วต้องพักเพราะเจ็บเข่าเนี้ยก็เป็นอาการของโรคข้อเข่าเสื่อม
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในคนที่เป็นเยอะๆจะสังเกตว่าบางคนจะเห็นลักษณะเข่าโก่ง
อ่า
เข่าโค้งออกเวลาเดินแล้วตัวโยกนี่ก็คือเป็นระยะที่เป็นเยอะแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะเอ่อการดามกระดูกอะไรต่างๆช่วยได้ไหมคะ
เรื่องการจัดกระดูกการดามกระดูกจริงๆยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะยังไม่ใช่ลักษณะของ การแพทย์แผนปัจจุบันนะครับที่หมอแนะนำเนี่ยที่ทำได้ด้วยตัวเองคือการบริหารกล้ามเนื้อ
อืม อ๋อค่ะ
นะครับด้วยตัวเองวิธีการบริหารกล้ามเนื้อก็คือการ ฝึกเน้นบริหารกล้ามเนื้อบริเวณกล้ามเนื้อต้นขานะครับท่าที่ง่ายที่สุดเลยเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังลองฟังดูก็คือนั่งเก้าอี้นะครับนั่งเก้าอี้ความสูงขนาดกำลังดีหลังพิงพนักนะครับแล้วก็ยืดขาข้างที่จะบริหารยืดขาเหยียดตรงไปด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ยกค้างไว้ครับนับประมาณสิบวินาที นะครับ
ค่ะ
พอแค่เหยียดตรงครบสิบวินาทีเราก็วางลงแล้วก็ทำสลับข้าง
ดูง่ายนะคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นท่าเบื้องต้นสำหรับคนที่เข่าเสื่อมเยอะแต่ทีนี้ถ้าถ้าถ้าในวัยที่อายุยังไม่เยอะนะครับแล้วป้องกันเข่าเสื่อมอาจจะมีวิธีออกกำลังกายอย่างอื่นๆเยอะแยะเลยอย่างเช่นการขี่จักรยานการว่ายน้ำ
อ่า อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นการออกกำลังกายที่บริหารกล้ามเนื้อขาได้ดีครับ
ค่ะ เอ่อสำหรับนักกีฬาที่เขาใช้ผ้ายืดรัดตรงข้อต่างๆพวกนี้ดีไหมคะ
สำหรับการใช้อุปกรณ์รัดพยุงข้อเข่าเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้ครับมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ข้อดีก็คือในกรณีที่เราทำงานหนักกว่าปกติอย่างเช่น เราต้องยืนเดินทั้งวันหรือเราต้องยกของเนี่ยการใส่ที่ช่วยประคองช่วงทำงานมันก็จะช่วยลดแรงที่ไปกระแทกที่เข่า
ค่ะ
นี่จะช่วยได้หรือว่าในขณะช่วงที่เรามีอาการเจ็บปวดเข่าการใส่ข้อที่สวมประคองมันก็ช่วยลดอาการได้แต่ว่าถ้ายึดใส่นานมากๆก็ไม่ดีนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราใส่นานตลอดเลยเนี่ยจะทำให้พอเวลาเราถอดแล้วเนี่ย
เหรอคะ
กล้ามเนื้อมันก็จะอ่อนแรงกล้ามเนื้อมันจะไม่ได้บริหารนะครับเพราะฉะนั้นควรใส่เฉพาะช่วงที่ที่จำเป็นอย่างเช่นใช้งานหนัก
อ๋อ อืม
นะครับช่วงที่อยู่ในภาวะปกติไม่ควรใส่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นข้อคิดนะคะว่าจะบริหารข้อให้มันฟิตพิชิตเข่าเสื่อมได้อย่างไรมันทำได้ไม่ยากนะคะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่หลายๆท่านทำได้โดยเฉพาะเวลานั่ง ก็ เหยียดเท้า ก็เรียกเหมือนกับเหยียดเข่าอะค่ะเหยียดตรงแหละ แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นเกร็งค้างนับไปนับมานั่งไม่มีอะไรทำก็ยกไปยกมาไม่มีคนเห็นนะคะอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ง่ายๆแล้วก็การออกกำลังกาย หลายๆชนิดก็จะช่วยได้ติดตามหนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่ายสองโมงนะคะ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก